ซื้อหนึ่งแถมสองนะครับ ปกติเราจะเจอซื้อสองแถมหนึ่งใช่ไหมอันนี้แปลกมาก นี่คือสเปรย์โฟมล้างแอร์อเนกประสงค์นะครับ กระป๋องใหญ่มาก ห้าร้อยสามสิบ มิลลิลิตรเลย คุ้มราคามากๆ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายเลย นอกจากจะใช้ล้างแอร์บ้าน ล้างแอร์รถยนต์ ยังทำความสะอาดพัดลม เตาแก๊ส คราบสกปรกทั้งหลายนะครับ ที่ดูแลทำความสะอาดยากเนี่ย สเปรย์โฟมล้างแอร์เนี่ยเอาอยู่ นี่ด้านในคอยล์เย็นนะครับ ผมถอดฟิลเตอร์ออกมา สกปรกมาก ทีนี้เราก็ทิ้งให้เขาทำงานไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ พวกโฟมพวกนี้จะละลายกลายเป็นน้ำยานะครับ ชะล้างพวกคราบสกปรกทั้งหลายในคอยล์เย็นเนี่ย แล้วก็ไหลไปสู่ท่อน้ำทิ้งของแอร์นั่นแหละ โอเค ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เรามาดูที่แอร์กัน แผงคอยล์เย็นก็สะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ จากเมื่อกี้ ตอนนี้ก็รู้สึกได้เลยนะว่าลมที่ออกมาเป็นลมที่สะอาดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมเลมอนด้วย เนี่ยลมแรงขึ้นเยอะเลย แล้วก็ลมเย็นฉ่ำมากขึ้นด้วยนะครับ ใครกำลังมองหาสเปรย์โฟมล้างแอร์อยู่จัดแพ็คนี้เลยนะ คุ้มค่ามากๆ ก่อนที่ราคาเขาจะแพงขึ้นอีกนะครับ